กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass ก็มีน้องส่งคลิปนี้มาให้ผมดูนะครับ ชื่อคลิปว่า Silent Phobia เราไปดูกันดีกว่าไปะ ส่วนใครอยากดูหนังเรื่องนี้เต็มๆนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เนี่ยแปะไว้ให้แล้ว อืม อืม น่าจะเป็นนักแต่งเพลงนะ ไม่งั้นก็นักดนตรี อืม FreeFire Present The Silence Phobia กลัวความเงียบ ตกใจหมดนึกว่ามีหน้าคนอื่นแม่
ทำอะไรอยู่อะ
เออดี
สมน้ำหน้าชอบอยู่คนเดียวเงียบๆดีนะ
ทำไมอ่ะก็ทำงานแบบนี้อ่ะ
ตอนเนี้ยเขาก็เลย
เนี่ยเรากำลัง
อ่า
mix เพลงอยู่
โอเคโอเคมิกเพลงมาแล้ว
เราว่านะถ้าเพลงนี้เสร็จอะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนนะครับแฟนก็เลยมาแกล้ง
เราว่าจะไปส่งเป็น port ให้สตูดิโอของพี่เป้อะเผื่อจะได้ฝึกงานกับพี่เป้ไง
โอ้ เป็นเด็กฝึกงานพี่เป้ด้วย
เดี๋ยวแกลองฟังเลยดีกว่า
โอเคมีโมเมนต์ดีๆนะครับ กำลังจะซดน้ำ น้ำอารมณ์ อะไรวะ โอ้โห กูแย่แล้วน้ำตาคลอแล้วจังหวะนี้
แล้วทำไมเอ็มถึงอยากมาทำงานที่นี่
พอดีแฟนผมเขาแนะนำมาครับ คุยกันว่า อยากมาฝึกที่นี่ตอนจบปีสี่ด้วยกันครับ
โอเคแฟนแนะนำเข้ามาให้ทำงานที่นี่นี่ครับ
อืมสัญญากับแฟนไว้ อ้าวแล้วพาแฟนมาปะ
เหมือนกับพี่เป้
ถ้าสวยพี่จะได้จีบไง
ไม่ใช่แล้วพี่เป้ไม่ใช่ละ
เออ แฟนผม เขา ตายแล้วครับพี่
งั้นลงไปช่วยเก็บเครื่องดนตรีข้างล่างแล้วกันคือเมื่อวานเขาซ้อมกันไว้แล้วมันเละเทะทำความสะอาดหน่อยแล้วก็เก็บให้มันที่เป็นทางโอเคนะ
ใช่ครับ
อืมโอเคได้
วันนี้ทำแค่นี้
โอเคกู
เสียงอะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้วเสียงอะไรแล้วพี่เป้
ชิบหายหมดเครื่องดนตรีกู
โอเค ประตูเปิดเองเป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่แล้ว แม่งออนแอนเลย โอเคลุกขึ้นไปดูซิว่ามันเป็นเสียงอะไร โอเคซีดีแม่งล้มด้วย เสียงเดินนะครับ แล้วก็มีรอยคนนั่ง นั่นไง นั่นไง
มี sniper ก็จริงครับ แต่ยังไม่ได้ยิงคืนซาเวกกลับคืนมาเลยครับ แล้วเหมือนจะเป็นดากอนครับ
อืมหืม
ครับ
เออเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงไป
วิ่งเข้ามาชาร์จก่อนแล้วสะบัดไปเก็บโรบินไปได้หนึ่งครับสวยงามครับจาวิทด้านหน้ามีทูมอโร่อีกหนึ่งคนแล้วเรียกเพื่อนเข้ามาซ้อนแล้วครับผมรอเทกันแล้วเก็บไปได้หนึ่งจบอันดับเจ็ดไปครับสำหรับเจิดซ่าคิวครับทูมอโร่โรบิน
โอเคโอเคเพิ่มเสียงแล้ว อืมหาย อืม
มึงอย่าว่ากูบ้านะเว้ย
โอเคไม่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับ เพราะว่า
รู้สึกว่า ปันยังอยู่รอบๆตัวกูอะ
อืมเพราะว่าเวลาเงียบๆแล้วรู้สึกว่าแฟนยังอยู่รอบๆตัวนะครับ นอกจากอยู่รอบๆตัวแล้วก็ยังได้ยินเสียงตลอดเลยนะครับแต่ปัญหาคือเสียงไอผมก็ไม่ค่อยเก็ต
อย่าเลี้ยงไปเอง มึงอะพัก
อ๋อ เขาเอาเพลงให้พี่เป้ฟังนะครับ อือหือ
ทำแบบนี้ทำไม
ทำอะไรกูมิกเพลงอยู่ ไม่ให้กูถอดอีก เยี่ยม
อะไรของมึงอะ
พี่เป้กูเจอผี
ให้มาทำงาน ไม่ได้ให้มาโวยวาย ไม่ไหวก็กลับบ้านไป
อ้าวชิบหายละ
FreeFire Pro League ซีซั่นสาม ในรอบ regular season หรือการเก็บคะแนนสะสมแบบออนไลน์
เคนี่ครับก็เซ็ง เซ็งเซ็งนั่งดู FreeFire อยู่ดีๆไฟดับ จังหวะได้มาก พยายามเปิดไม่ให้มันเงียบเนี่ยครับ ดูไลฟ์ในโทรศัพท์ซะเลยตีสองครึ่ง เออจนหลับเนี่ยครับแบตน่าจะหมดไปละอืม เยี่ยมอย่างที่คิดนี่ครับ ปันแม่งมาแล้ว แล้วก็เสือกตื่นจริงด้วย หมอนข้าง อืมเสื้อ ต้องหาอะไรที่มันกำเนิดเสียงนะครับจังหวะนี้ อย่าเงียบอ่ะ ใช่ไหมใช่โทรศัพท์เครื่องเก่าแม่งไม่ติดเอาเชี่ย ร้องเพลงเลย อย่า นั่นไงกูว่าละ
มันมันขอโทษมัน มัน ขอโทษมันเราขอโทษเราไม่ตั้งใจ
แล้วมึงทำอะไรผิดอะไรเอ็ม อือหือ โอเคมีเสียงเสียงนาฬิกาแม่งปลุกพอดีแล้วมึงปลุกตีสองครึ่งเลยนะ โอเคแล้วไง ไปตัด footage ไปตัดคลิปเสียงออกเหรอมันช่วยเหรอ เหมือนกับว่ากำลังหาอะไรบางอย่างเนี่ยแฟลชไดรฟ์ พี่เป้ กับยายปันเป็นพี่น้องกันเหรอ นานี้
มาทำอะไรอ่ะ
อืม พี่เป้แม่งจับได้แล้วนะครับ
พี่เป้
เป้กับปันโอเคชัดเจน
มาทำงาน หรือว่าจะมาฆ่าใคร
พี่เป้มึงรู้อะไรบางอย่างเหรอฮะ
รู้แล้วใช่ไหมว่ากูคือพี่ปัน
ใช่ รู้
กูมั่นใจว่าปันไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ถึงว่าไอพี่เป้แม่งกวนตีนมากนะครับเพราะแบบนี้นี่เอง
เพราะปันบอกกูว่า จะเอาคืนที่มึงทำเหี้ยๆไว้กับปัน
อือหือ
ฮัลโหลปัน
ยังไงวะเนี่ย
เราทำงานอยู่
โอเคนะครับ
แกอย่าเพิ่งงี่เง่าดิวะ
พี่เป้แม่งตามติดอ่า อืมไอเอ็มเยอะหญิงอยู่ อืมกำลังคั่วเลยมึง
เช็คข้อความหน่อย พี่มีอะไรให้ดูอ่ะ
หนูจะเลิกกับมัน หนูจะเอาคืน
อืมฮึ
ที่มันทำเหี้ยๆกับหนูแบบนี้
โอเคผมสรุปให้นะครับ พระเอกไอเอ็มเนี่ยครับมันเชี่ย มันแอบไปคั่วหญิงอื่นนะครับแล้วพี่เป้นี่ก็ไปถ่ายคลิปให้ดู สุดท้ายก็มีเรื่องทะเลาะกันนะครับแล้วไอเอ็มรู้สึกว่าจะ พลั้งมือ ฆ่าเนี่ยหรือเปล่า
อยู่ๆพี่จะมากล่าวหาผมแบบนี้ไม่ได้นะพี่ พี่มีหลักฐานอะไรอะ
อืม ทำเอา evidence ซะงั้น
หลักฐานกูไม่มีแต่กูมีอะไรให้มึงดู
อือฮึ
ปันปันไม่เอา ปันเราไม่ได้ตั้งใจ ปันเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแกปัน เราไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแกจริงๆปันเราขอโทษ
อืมหืมมันอัดเอาไว้นั่นเองอยู่ในห้องอัด
ไอ้นี่น่าจะใช้ได้เนาะ
นั่นไงกูว่าแล้ว เอ็มมึงแม่งเชี่ยจริงเนี่ย พี่เป้ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นอ้าว ไม่ใช่ละพี่เป้แม่งน็อกยาวเลยทีนี้ เนี่ยมึงทำแล้วมึงคอยคิดอ่ะมันไม่ใช่เว้ย เชี่ย
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆปันเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆปันเราขอโทษปันปันปันพอแล้ว
พี่เป้บอกไม่ได้ตั้งใจบ้านแปะมึงดิเต็มกระบาลกูเลยเนี่ย พี่เป้ไม่ ไม่ยันหน้ามันสักทีวะ เรียบร้อยเนี่ยพี่เป้แม่งล็อกแล้ว เยี่ยมเงียบแล้วทีนี้ มึงเสร็จ นั่นไง <laughs> ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก รายละเอียดอะไรเนี่ยอยู่ใน description ข้างล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้า บาย สวัสดีครับ เย้
Fighting till the end, knowing who I am. I'm made for battle of the honor. Soldiers never cry. Fighters won't get tired. Fighting till the end.